อันนี้ใส่คาไว้ก่อนนะ <laughs> ใส่คาไว้ก่อนเดี๋ยวหาย สุดยอดเลยนะครับเนี่ยแรงมากๆเลย ตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับอ่าหนึ่งสองสาม โอ้โหออกแบบง่ายๆเลยก็ถือว่าสุดยอดไปเลย สวัสดีครับอยู่กับรีวิวสัมปะปินะครับวันนี้ผมจะมารีวิวบล็อกกระแทกไร้สายมอเตอร์ไร้แปรงถ่านแรงบิดสูงถึง 400 Nm ของ Canlidi นะครับราคาเนี่ยน่าสนใจเลยนะครับที่ผมสั่งมานะครับเฉพาะตัวเครื่องนะครับราคาอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองหน้าตาเป็นไงมาดูกันเลยครับนี่เลยครับโอ้โห สีดำสีแดงนี่ครับตามที่ผมสัมผัสได้นะครับชิ้นงานการประกอบเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดูดีเลยเนี่ยสีแดงที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นพลาสติกสีดำที่เราเห็นก็จะเป็นยางนะครับหุ้มยางมาเกือบทั้งหมดเลยนะครับหุ้มมายันฐานเลย โอ้สุดยอดไปเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับหัวจับบล็อกนะครับก็เป็นขนาด หนึ่งทับสอง หรือขนาดสี่หุ่นนั่นเองไฟส่องสว่างก็จะเป็นแบบวงแหวนนะครับให้ความสว่างเป็นบริเวณกว้างไฟสว่างไร้เงานั่นเองตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกกันกระแทกนั่นเองหัวเกียร์ก็จะเป็นโลหะนะครับนี่แข็งโป๊กเลยทีนี้เรามาดูข้อมูลตัวเครื่องกันก่อนนะครับ Canlidi รุ่น ซี ไอ ดี ขีดสี่ร้อยนะครับรุ่นนี้สามารถปรับความเร็วรอบและแรงบิดได้ถึงสามระดับด้วยกันเกียร์หนึ่งความเร็วรอบอยู่ที่แปดร้อยรอบต่อนาทีแรงบิดหนึ่งร้อยห้าสิบ Nm เกียร์สองนะครับความเร็วรอบอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบต่อนาทีแรงบิดอยู่ที่สองร้อยห้าสิบ Nm เกียร์สามความเร็วรอบอยู่ที่ สองพันห้าร้อย รอบต่อนาทีแรงบิดอยู่ที่สี่ร้อย Nm โอ้ใช้ได้ตรงนี้ก็จะเป็นไกสวิตช์นะครับหมุนขวาได้หมุนซ้ายได้นะครับตรงกลางก็เป็นการล็อกสวิตช์นั่นเองตรงนี้ก็เป็นที่ใส่แบตเตอรี่อ่าลืมบอกไปสามารถใช้แบตนะครับตั้งแต่ห้าเซลล์สิบเซลล์และสิบห้าเซลล์ได้นะครับก็เป็นของ Canlidi เป็นชนิด เอ็ม ที นะครับใส่เข้าไปลักษณะแบบนี้ ครับแบบนี้ทีนี้ผมจะกดไฟข้างล่างให้ดูนะครับ ไฟตรงนี้ก็เป็นไฟแสดงสถานะของแบตเตอรี่นะครับสามขีดแสดงว่าเต็มรุ่นนี้ผมจะปรับให้ดูว่ามีสามระดับด้วยกันอันนี้อยู่ที่ระดับที่หนึ่งนะครับ ระดับที่หนึ่ง ไฟเลื่อนมาแล้วครับ ระดับที่สองเกียร์สองนั่นเอง ระดับสามโอ้จี๊ดเลย ทีนี้สำหรับการขันออกนะครับตรงนี้นะครับกดไปเลยเป๊ะแบบนี้ก็จะมีหนึ่งระดับและก็อีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับก็คือ reverse self stop นั่นเองกันน็อตร่วงนั่นเองนะครับขันออกนะครับ อันนี้ขันแบบหนึ่งระดับนะครับแบบตรงๆมาเลย กดอีกหนึ่งครั้งไฟสีเขียวนี้จะขึ้นนะครับเป็น reverse self stop นะครับ นี่หยุด นี่มือผมยังกดอยู่นะครับนิ้วผมยังกดอยู่ โอ้ใช้ได้นะครับโอ้ราคาหกร้อยกว่าบาทอ่ะตีไปเลยเจ็ดร้อยนะ ประมาณนี้แหละเห็นไหมครับไฟวงแหวนโอ้เป็นไฟ daylight <laughs> สุดยอดไปเลยทีนี้ผมจะชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับเฉพาะตัวเครื่องก่อนนะ เป๊ะเฉพาะตัวเครื่องนะครับน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม กิโลกรัมผมชั่งให้ดูเลยว่าถ้าหากว่าใช้แบตห้าเซลล์หนักเท่าไหร่นี่แบตห้าเซลล์น้ำหนักก็ประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมอันนี้เป็นแบตสิบเซลล์นะครับน้ำหนักที่ชั่งได้ สองจุดสอง กิโลกรัมอันนี้เป็นแบตสิบห้าเซลล์นะครับน้ำหนักที่ชั่งได้ก็ประมาณนะครับ สองจุดห้า กิโลกรัมโอ้ใช้ได้นะครับโอ้โห คือว่ารุ่นใหญ่ของเขาแล้วนะครับ แต่สำหรับวันนี้ผมจะทดสอบที่เป็นแบตสิบเซลล์ก็แล้วกัน ปั๊บแบบนี้เอาแบตสิบเซลล์นะครับทีนี้จะใช้งานได้ดีแค่ไหนไปทดสอบกันใช้งานกันเลยครับ ผมจะลองขันน็อตล้อรถกระบะดูนะครับว่าจะออกไหมบล็อกที่ใช้นะครับขนาด ยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรเอาตัวไหนก็ได้นะครับอันนี้ผมไม่ได้ขันมาก่อนนะลองขันดูเลยตรงนี้นะครับอันนี้ยิงตรงเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม โอ้โหตัวนี้ทำไมมันแน่นจัง โอ้โหออกแล้วนี่อันนี้ผมไม่ได้กด reverse self stop นะครับก็คือยังหมุนอยู่ ออกนะครับเอาขาไว้ก่อน แน่นหน้าดูเลยตัวนี้ ต่อไปผมจะกดเป็น reverse self stop นะครับ ไฟสีเขียวขึ้นแล้วนะครับอ่าหนึ่ง สอง สาม นี่มือผมยังกดอยู่ อันนี้ก็หยุดการทำงานละเห็นไหมครับโอ้กันน็อตร่วงได้ดีนั่นเองสุดยอดไปเลยอันนี้ผมขันคืนนะครับ ทีนี้การขันเข้านะครับผมจะเอาระดับหนึ่งก็แล้วกัน เกียร์หนึ่ง ขันเข้าเอาเกียร์หนึ่งนะครับอ่าหนึ่ง สอง สาม พอละหนึ่ง สอง สาม โอเค ขันน็อตล้อรถกระบะได้ก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ ครับทีนี้ผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปขันช่วงล่างรถกันนะครับเข้าไปกันเลยครับ <laughs> ผมเป็นคนชอบมุดนะครับมุดได้ทุกสิ่งทุกอย่างแหละโดยเฉพาะใต้ท้องรถเงี้ยชอบ <laughs> เข้ามาเลยครับ เป้าหมายของผมถึงแล้วนะครับ สำหรับน็อตที่ผมจะขันนะครับเป็นน็อตตรงเต็งยึดหูแหนบนี้นะครับนี่ครับผมจะขันสองตัวนี้เลยหนึ่ง สองนี่นะครับบล็อกที่ใช้นะครับเป็นขนาด สิบเก้ามิลลิเมตรนะครับขันเลยครับตัวนี้ก่อนหาเหลี่ยมก่อนนะครับอ่าได้ละหนึ่ง สอง สาม โอ้โหขันออกแบบง่ายๆเลยนะครับโอ้โหสุดยอดเลยอีกตัวหนึ่งอันนี้ใส่คาไว้ก่อนนะ <laughs> ใส่คาไว้ก่อนเดี๋ยวหายสุดยอดเลยนะครับเนี่ยแรงมากๆเลยตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับอ่าหนึ่ง สอง สาม โอ้โหออกแบบง่ายๆเลยก็ถือว่าสุดยอดไปเลย ทีนี้ผมจะมาลองขันน็อตยึดหูแหนบตัวล่างกันนะครับนี่ครับสังเกตดูน็อตนะครับไม่ผ่านการถอดมาก่อนนะครับโอ้โหเป็นสิบกว่าปีได้แล้วล่ะน็อตตัวนี้นะคือว่าผมเปลี่ยนหูแหนบครั้งล่าสุดเนี่ยสิบกว่าปีที่ผ่านมาสนิมเขอะเลยนะครับผมจะขันออกดูนะครับว่าขันออกหรือไม่ผมเอาเหลี่ยมนี้เลยนะครับหนึ่ง สอง สาม อ่ายังไม่ออกนะครับหนึ่ง สอง สาม อ่ายังไม่ออกนะครับปรากฏว่ายังไม่ออกอ่าขอลองอีกทีนึงนะครับหนึ่งสองสาม โอเค รู้แล้วว่าไม่ออกนะครับอันนี้ไม่ว่ากันนะครับคือว่ามันแน่นจริงๆตรงนี้นะครับอันนี้ถือว่าไม่ออกนะครับต้องเป็นบล็อกตัวใหญ่กว่านี้นั่นเองก็แสดงว่าไม่ออก <laughs> ผมยังไม่สุดซอยครับทีนี้ผมจะทดสอบเป็นแบตสิบห้าเซลล์นะครับคือว่ามันยังไม่สุดอะเนาะเอาสิบห้าเซลล์ไปเลยบล็อกตัวเดิมนะครับเป็นบล็อก 400 Nm ของ Canlidi ผมหาเหลี่ยมแป๊บนึงโอเคเอาแล้วนะครับหนึ่ง สอง สาม อ่าสามครั้งนะครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ไม่ออกนะครับแบตสิบห้าเซลล์ก็ยังไม่ออกยังไม่สุดซอย ผมขอใช้เป็นบล็อกหกร้อยนิวตันที่ผมมีอยู่นี้นะครับเปลี่ยนลูกบล็อกแป๊บหนึ่ง ลูกบล็อกตัวเดิม ครับ อันนี้หกร้อย Nm นะครับขันออกอ่ะหนึ่ง สอง สาม ไม่เหลือโอ้โหแค่หกร้อย Nm ก็ออกแล้วนะครับดูสิครับน็อตก็คือว่าสิบกว่าปีไม่เคยถอดนะครับน็อตตัวนี้ก็ถือว่าเยี่ยมไปเลย ทีนี้ผมจะลองขันสกรูเข้าไม้นะครับความยาวของสกรูอยู่ที่สี่นิ้วนะครับเผื่อใครเอาไปขันแบบบ้านน็อกดาวน์อะไรแบบนี้ช่างไม้นะครับบล็อกที่ใช้นะครับขนาดแปดมิลลิเมตรตรงนี้นะครับ นำศูนย์กันนะครับความเร็วที่ใช้ระดับสามเลยนะครับอ่าหนึ่ง สอง สาม ดูครับดู ไม่เหลือโอ้โหสุดยอดเลยทีนี้ผมเปลี่ยนลูกบล็อกกันอันนี้เป็นลูกบล็อกขนาดสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับใส่ยากนิดนึงคือว่าลูกบล็อกไม่ค่อยได้มาตรฐาน <laughs> ผมไม่โทษบล็อกผมนะ <laughs> โทษลูกบล็อกสกรูที่ใช้นะครับนี่อ้วนขึ้นมาอีกนิดนึงครับดูนะครับใหญ่ขึ้นมาความยาวก็ประมาณสี่นิ้วเหมือนเดิมทดสอบดูว่าจะไหวไหม เอาตรงนี้นะครับ โอเคความเร็วที่ใช้ระดับสามเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม โอ้โหโอ้โหสุดยอดเลยโอ้สบายสบาย ดูครับดู ดูครับดู โอเคเอาแค่นี้ก่อนก็เหลือนิดหน่อยนะครับคือว่าผมตั้งใจไม่ให้มันสุดนั่นเองก็ถือว่าขันสกรูเข้ามาเนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆเลยครับ ครับจากการที่ผมได้ทดลองใช้งานมาก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับสำหรับราคาไม่เกินเจ็ดร้อยนะครับก็คือราคา หกร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าห้า บาทนั่นเองโอ้โหก็เจ็ดร้อยนั่นเองนะครับก็ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับราคานี้ก็ขันน็อตล้อรถได้ก็ขันช่วงล่างได้เป็นบางตัวนะครับถ้าหากหนักๆนะครับผมแนะนำเป็นหกร้อย Nm แปดร้อย Nm แล้วก็ หนึ่งพัน Nm เขามีให้เลือกนะครับสำหรับเครื่องมือไร้สายของ Canlidi ก็บล็อกไร้สายนั่นเองโอเคเลยนะครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมชอบนะครับก็คือไฟวงแหวนตรงนี้นะครับก็เป็นไฟสว่างแบบไร้เงาให้ความสว่างเป็นบริเวณกว้างทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นในพื้นที่แสงสว่างไม่เพียงพอนะครับก็ถือว่าเยี่ยมเลยครับโอ้โหสุดยอดเลย ราคาไม่ถึงเจ็ดร้อย หกร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าห้า สุดยอดไปเลยนะครับเนี่ยดูนะครับไฟวงแหวน สว่างเป็นบริเวณกว้างเลยนะครับสุดยอดไปเลยโอเคถ้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมและสั่งซื้อสินค้าได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เรียกอะไรครับ <laughs>